เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม KarAll'Z Channel ในมินิเกม Skywars กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในแบบน้ำแข็งอีกแล้วนะครับ ก็ลื่นแบบนี้ลื่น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 เออได้กางเกงเพชรดาบธนู เออเออแครอทแครอทเนี้ยมาทำไมแครอทนี้มันกินได้ไหม เออกินได้ไม่ได้แต่ผมไม่เอาแล้วกัน <laughs> อะไรเนี่ยโฆษณาปิดออกไปก่อนเออไม่เกี่ยวออกไป อืม อืมเดี๋ยวนะมีอะไรอีกไหมอ๋อมีเอ่อก่อเพชรกับหมวกเอ้ยไม่ใช่ก่อเหล็กกับหมวกเหล็กเออพูดเพชรทำไม โอเคครับอืม เอเดี๋ยวนะใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปโอเคแล้วรองเท้า มีรองเท้าให้ใส่ไหมมีรองเท้า อ่าโอเคมีรองเท้าโซ่อยู่โอเคครับ อาจจะเริ่มเกมจะเริ่มในอีกหนึ่งวินาทีจบโอเคไปขึ้น <laughs> เอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยล่วงโอ้แบบน้ำแข็งนี่มันลื่นจัง เออมันลื่นอ่ะแบบไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่แล้วภาพมันดูเป็นแหลกๆนะเอาจริงๆคือมาดูวิดีโอมันแหลกนะ แต่แต่ตัวผมเล่นผมไม่แหลกอ่ะเอาเป็นจริงครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับไม่ สำหรับความไม่เอ่อยังไงล่ะ ความไม่สะดวกในการรับชมเออนั่นแหละ <laughs> เพิ่งนึกออกนะครับโอเค จึ๊บ จึ๊บโอ้มาเอาขวานมาให้กูแต่มึงมึงไม่มีไม้ให้กูสักบล็อกมึงจะเอาขวานมาให้กูทำไมวะ ไอ้ปลาเอา เอาชิบหายโอ้ เปลืองบล็อกชิบหายเลยครับเออ เงียบนี่เออ เงียบเออเอออย่างงี้ เออเออได้หมวกเพชรอยู่เอองั้นกูก็ได้หมวกเพชรแล้วเอ้ามีธนูเออมีลูกธนูแต่ไม่มีธนูให้กูใช้เอ้าชิบหายเอ้ยเดี๋ยวมึงขึ้นมาได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยแหลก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 ชิบหายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกตกมึงขึ้นมาได้ไงมึงขึ้นมาได้ไงออกไปออกไปไปออกไปนี่ตายเรียบเลย อ่า ใครไงช็อต Channel got the first blood เดียวฮ่าฮ่าแล้วผู้เล่นอีกหกคนครับ มึงได้เจอกูแน่นี่แน่ รองเท้าเหล็กมาใส่นี่นี่ มันได้อย่างงี้ อ่ากินกินกินให้หลอดอาหารมันเต็มก่อนมันลดนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดมันไม่ฟื้น อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เปิดกล้องอ่าเรามีดาบเอาเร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 าตอบได้ดาบเพชรด้วยครับเออเอางั้นก็เก็บเกาะเออเก็บดาบให้มันจำเป็นไป นี่แน่ฮี อ๋อมันต่อมาตรงนี้เหรอ ผมก็คิดว่ามัน ไปเกาะมันก่อนแล้วกันเนาะแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะ
เราไม่
ทันแล้วแหละครับเก็บของไปหมดแหละ
บล็อก
อ่าไม่มีของดีๆให้ใช้จริงด้วยครับ อ่าต้องเข้ามุมก่อนเข้ามุมเข้ามุมเออเผื่อเผื่อตกมันจะได้แบบเออ เออกางเกงทองมาทำไมในเมื่อเดี๋ยวเอากางเกงเพชรใส่กางเกงเพชรเออเอากางเกงทองออก เข้ามุมไว้เผื่อถูกตบมันจะได้ไม่ร่วงตกเกาะเนาะโอเค เอาดาบเพชรมาตรงนี้โอเค เกาะเหรอเออเกาะเราได้แล้วเกาะเกาะ เออเอาเอาเอามันฝรั่งมา เออหลอดอาหารรถอีกแล้วโอ้รถปล่อยจัง เกาะแล้วก็อืม ขึ้นไปเอาของข้างบนดิ เอออย่างงี้หน่อยมีไม้ให้หน่อยเออมีขวาน มีขวานมีไม้เอออย่างงี้ค่อยดีหน่อย เปิดเว็บนี่โอ้เดี๋ยวขวานทองด้วย มันฝรั่งมาครับเรียบร้อย อืมเดี๋ยวได้ขุดดอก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  ขุดดอกเอาบล็อกคืนบล็อกคืน ขอบล็อกคืนขอบล็อกคืน อ่า ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วโอ้นั่นนั่นคนนึง ตรงกลางยังมีใครต่อไปเนาะโอเคเราต้องระวังด้วยคำต่อด้วยคำระมัดระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมีธนูโดนเดี๋ยวโดนซอยโอเค กินก่อนเนาะ พอทหารนี่มันกินมันฝรั่งไปมันลดเร็วจังวะ ต้องหาต้องหาสเต็กแล้วครับอย่างนี้ เออต่อสูงขึ้นมาหน่อยก็ดีจะได้แบบ อืม การมีคนดักรอตบเอ้า ออกเกมเฉยเอ้าเหลืออยู่สามคนแล้วครับผมลืมดู เออก็เออเหลืออยู่สามคนนอกอีกสองคนครับอืมเกมไม่จบในเจ็ดนาทีก็ คิดว่าคิดว่าน่าจะนั่นอยู่ พี่ว่าพี่ว่าเวลาน่าจะพออยู่ถ้าถ้าเหลือถ้าเหลือ player อยู่ประมาณสามคน เจ็ดนาทีน่าจะพอฆ่ากันให้ตายกันหมดดูโอเค จะพอเก็บ kill กันได้อยู่บล็อกหมดชิบหาย อืมเกาะเราก็เกือบจะเต็มยศแล้ว เปลืองอีกแล้วเนี่ย <laughs> เปลืองบล็อกอีกแล้วโอ้ ไม่มีใครตามหลังเรามานะโอเค เลยหกนาทีครึ่งอืม เอาจริงๆถ้าเน็ตคุณไม่แรงคุณอย่าคุณอย่าคุณอย่าวิ่งแล้วคุณก็โดดไม่งั้นคุณจะลง ไอ้มันที่ที่มันเป็นที่มันเป็นมุมอะลงแบบกระโดดอย่างสูงเลยฟิวจะลงพื้นแล้ว แวบที่จริงแม่งมันลงมุมตรงนั้น <laughs> ต้องระวังนะครับผมสำหรับแบบน้ำแข็งนี่ต้องระวังให้ครับเพราะว่าถ้าต่อบล็อกแบบ ไม่ดีจริงๆระวังลื่นตกนะครับ มีบล็อกมีบล็อกมีบล็อก เนื้อมาเนื้อมาเอาบล็อกมาบล็อกมาเอามา รีบออกแล้วก็รีบออกแล้วก็เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมโอเค ส่องดูคนแป๊บอืม โอเคครับ อ่าไปเอาเดี๋ยวนะกินเนี้ยกินเนี้ย อ๋ออ๋อปัดปัดต่อทหารเต็มอยู่โอเคโอเค เออเอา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 บล็อกมาให้หมด <coughs> รีดฟันกันตลอดเลยตอนพูดโอ้ ทรมานนะครับ เฮ้ยได้รองเท้าเพชรด้วยเออบล็อกหินมา เออ ไม่มีใครมาใช่ไหม ไม่มีใครมาเลยเหรอ แต่ไม่มีใครมาจริงๆเหรอ เหงานะเนี่ย เหงานะเหงานะ <laughs> เหงาอะเนี่ย เขียวไก่มา อืม นี่ครับ โอ้ ได้ ได้ ได้เกาะเพชร <laughs> อ๋อ ได้หมวกเพชรแล้ว เออ เราเก็บรองเท้ากัน แต่แค่เกาะครับ อืม ไม่มีเกาะ คือมึงเอาธนูมาให้กูโคตรเยอะ แต่คันธนูมึงไม่มีให้กูเนี่ยนะ ไอ้ปลา มันอยู่ไหนวะครับ คันธนูเนี่ย เงี้ยว เอาไม่เจอชิบหาย โอ้ไอ้บ้า อยู่ไหนวะ โอเค อ๋อ มันอยู่ด้วยกันสองคนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ดูลางๆเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ เราต้องไม่ถืออาวุธเพื่อล่อมันนะครับผม อืม เลขสี่นาทีครึ่ง โอ้ มันไม่กล้าบุกครับ เดี๋ยวนะ เราต้องถือของกากๆไปล่อมันก่อน อยากได้คันธนูอะครับ อืม นี่ไง นี่ไง ได้ดาบ ได้ดาบไม้มาอยู่ เออ เอากางเกงมาทำไม กางเกงเรามีแล้ว เออ ดาบไม้มาอยู่ เอาไว้ล่อมันนะครับ เอาไว้หลอกมันว่าเราอะไม่มีดาบเพชร ล่อมันมาแล้วก็สับด้วยดาบเพชรแม่ง เป็นแผนที่ชั่วร้าย โอ้โห มันจูจีกันกลางสนามรบ ไอ้บ้า อีกสี่นาทีมึง มึง มึงจูจีกันอยู่ I can't speak English มีอะไรพูดกันได้ <laughs> เห็นนะ I can't speak English หมายถึงผมไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ใช่เหรอ มันต้อง I can't speak English เออ โอเค เนี่ยต้องเป๊ะนิดนึง กูจะดัดจริตทำไม <laughs> กูจะดัดลิ้นทำไมวะเนี่ย โอเค มีอะไรพูดกันได้ครับผม ผมพูดภาษาอังกฤษได้มั้ง เอ้ย ได้เกาะเพชรแล้ว อ๋อ เตรียมยศแล้วมึงเอ้ย ผมว่าประวัติศาสตร์คงจะไม่ซ้ำรอยนะครับ จะต่อไปตีเขาเลยแหละ เตรียมยศอย่างนี้แหละ แล้วก็โดนเขาลอยหลัง ตกตาย ชิบหาย ตายวอด ทั้งตระกูล อืม อยู่ด้วยกันสองคนมันก็ไม่กล้าบุกน้อยบ้า เออ แบบ อืม นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เออ อย่างนั้นมันก็มีขนมปังกับบล็อกไม้ให้กูอะ กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มันต้องไม่มีคันธนูให้กู ไอ้บราอีกสามนาที เออ บุกมาสิ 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 ไม่จะยอมแพ้ ไอ้แบ๊ะ บุกมาสิ เกาะกูโคตรเต็มยศเลย อืม ถ้ากูมีน็อตแอปเปิลแล้วมึงเอ้ย ครบเครื่องเลยครับผม กูบุกไปหามึงแน่ อ่า บุกมาสิ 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 เป็นเกาะกูเต็มยศมึงเลยไม่กล้าบุกแล้วไงไอ้สัตว์ อืม มันคนไม่กล้าบุกหรอกครับ ผมเกาะหนาขนาดนี้นะฮะ ตีเข้าโคตรยากนะครับผม อ่า มีคนต่อมาแล้ว เออ มา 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 เธอดับไม้รอมันก่อน เธอดับไม้รอมันก่อน ฮึ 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 มาสิ มาสิ เดี๋ยว เดี๋ยวกินกัน กินกัน กินตุนไว้ กินตุนไว้ เออ มานี่ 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 เอา เอาบล็อกน้ำ เอาเดี๋ยว มันมี pickaxe ด้วยเหรอครับ มันเอาบล็อกน้ำแข็งมาได้ไง เอ้า งงวะครับ มันเอาบล็อกน้ำแข็งมาได้ไง มี pickaxe ไหม
Kasi nagkaroon.
ไม่ใช่ pickaxe ขุดนะครับ ใช้ pickaxe ขุดขุดบล็อกน้ำแข็งมันจะไม่กลายเป็นน้ำหรอครับ เหลืออีกสองนาที เอาเร็วสิ เร็วสิ เร็วสิ มีกล่องเงินอีกไหม ไม่มีแล้วหรือ <laughs> เอาไปธนูอ่ะ เอ้ยได้ธนู
Go, go.
ลูกธนูไม่มีคนเดียวแต่ไม่ได้ใช้ ไอ้ป้า จะสร้างมาทำไมลูกธนู โอเค มาสิ มาสิ เอ้ย มาสองคนแล้ว โอเค มาสิ มาสิ <laughs> เดี๋ยวนะ เออ เอาของไม่จำเป็นออกไปก่อน ฮิฮิฮิเจมุกเขามาใช้อีกแล้ว มาสิ มาดิ โอ้ย ไม่มีคันธนูให้ผมจริงๆเหรอเนี่ย ก็เซ็ง เอาบกมาสิ บกมาสิ เร็วๆ เวลาจะหมดก่อนนะ เร็วๆสิ โอ้ ได้คิวไว้ เราได้คิวไว้คนเองเดียวเองนะครับเนี่ย วันเนี้ย เอ้ย อ่า ได้หนึ่งนาทีครับ โอ้ มาไม่ถึงหรอกครับ มั้งนะ
Yes, yes,
มันตั้งใจต่อมันก็มาถึงแล้ว
yes.
มัน ต่อบล็อกไม่เป็นแล้วไงวะ
Yes, yes, yes. Yes, yes,
สตีฟ สองสองห้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่หก
yes, yes.
หรือเปล่า ถูกไหม สองห้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่หก บอกเลขแล้วครับ เกมมันจบในอีกสี่สิบวิ อ่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว
Yeah, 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 no.
มันไม่กล้าบุกมาล็อก นี่ เห็นเขาเป็นอย่างนี้
No, no, no.
นะ
No, no. Yes,
มันไม่กล้าบุกมาแน่ใครครับ
yes, yes, yes,
อืม โดดมาสิ
yes, yes,
มาเน่ มาเน่ มาเน่ก็อยู่นี่
yes,
เฮ้ย
yes,
มันเกาะมันนาปะเรากล้าบุกไหมวะ เฮ้ย อย่าไป อย่าไปนะ
yes,
ต้องเตรียมของไว้ก่อน อืม ยังไงในใจมันคงคิดอย่างนี้
yes,
ซึ่งเอาจริงๆ
yes,
มันลุมผมมัน ก็มีโอกาสชนะนะ
yes, yes,
คนหนึ่งมันก็ให้เกาะเพชร มีให้คนหนึ่งดี เกาะจะได้หนาเท่ากัน เออ พอเกาะหนาเท่ากันก็แบบ เอ้า ไอ้นั่นมันตกแล้วครับ อืม ชิบหายไปวอด เออ จบเกมทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ฆ่ากันครับ เออ จบแล้วครับ โอเคฮะ เออ หาผู้ชนะไม่ได้หรือเปล่า มันเขียนไว้ตรงเนี้ย โอเค มาเซิร์ฟเวอร์จะปิดในอีกสิบเก้าแปด
No, no,
เออ พอต่อไปฆ่ามันสักหน่อยได้ไหมเนี่ย
no.
เงียบ เอา เงียบ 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 อ่ะ ต่อไม่ได้
เราเป็นคนไทยไม่ใช่คน
งั้น เอาไว้ไปต่อด่านหน้าแล้วกัน
ฝรั่ง
โอเค เออ อย่างนี้ก็ได้แหละครับ อืม เอาไปก่อน เอาไปก่อน เออ เออ แล้วก็มาค้นหาเกมใหม่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง อืม <laughs> เป็นที่อะไร โอ้ อากาศโคตรร้อน จริงๆไม่ร้อนหรอกอาบน้ำมา อาบน้ำกี่รอบแล้ววันนี้ เป็นโรคนะครับอาบน้ำตอนกลางวันไม่แปรงฟันเฉย ปกติอาบน้ำแต่ตอนเช้ากับตอนเย็นไง พอมาอาบกลางวันนี่แม่งแปรงฟัน <laughs> เอาแปรงฟันไปกลางวัน เออ ประหลาดดี แบบนี้อีกแล้วเหรอ เออ แมป แมปมันกว้างนะครับ แต่ไม่แต่ แมปมีน้อย แต่มันกว้าง แต่แต่ละแต่แต่ละแมปอะเนื้อที่มันกว้าง และอย่างมันยิงธนูได้ นั่นในเมืองของไลโบสนะครับ ผม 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 ผมขอโทษไล ผมขอโทษคนที่เล่นไลโบสด้วยนะครับ เซิร์ฟไลโบส เซิร์ฟ เอ่อ อาร์ บี เอส จี อ่ะ ไม่แบบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือถึงจะเน็ตเร็วเน็ตช้าแม่งเข้าไปแบบโคตรบั๊กนะครับ เข้าไปเล่นเวทบอลทีนึงแบบแขนมันกระตุกอะ มันตุกมาแขนมันกระตุกแบบคล้ายๆแบบ ยังไงล่ะ แขนมันแขนมันหมุนอะ แขนมันคล้ายๆมันตีอะไรตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยขี้เกียจเล่น เล่นเล่นมาเล่นมาเล่นอย่างนี้ดีกว่า เวทบอลนี่ขอพักยาวเลยแล้วกันนะครับ หาเซิร์ฟดีๆเล่นไม่ได้ เซิร์ฟเกมทีมก็ก็ มีโปรมาเล่นแล้วครับ อืม ไลฟ์โบสก็ถูกแฮ็กไปแล้วนะฮะ มีคนแฮ็กได้อยู่นะครับ แต่ช่วงนี้แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่า มีกล่องอีกไหมยังไงกล่องหนึ่ง เออ อืม โอ้ย แขนหัก อ๋อ มันจะลงไปทางไหนวะเนี่ย เออ มันจะลงไปทางไหนวะ อืม มันมีทางลงให้ไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มีแล้วกูจะลงไปได้ไง เออ เอา ไม่มีดาบ มีดาบ มีดาบ มีแต่ดาบทอง ดาบเหล็ก มึงไม่มีเลยเหรอ ดาบเหล็ก ดาบเพชรก็ได้ เอาไม้กูหน่อย ไม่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 ใหญ่ ไม่ชอบดาบทอง อย่างมาก อ่า เกมจะจบในเก้านาที โอเค ทางลงอยู่ไหนเอ่ย ทางลง ถ้าโดดลงไปนี่ตายนะครับผม อย่าโดดนะฮะ ผมเคยโดดไปทีนึงตายเลย อ่า ทางลง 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 ทางลงอยู่ไหน อ๋อ เขาได้ first kill ไปแล้วนะครับ อ่า นี่ไงทางลง เอ้า เดี๋ยว ไม่เห็นมีรูเลย ลองลงก่อนไหน เขาจะลงยังไงอะ เอาขวานขุดดูดิ โป้งเขาให้ อ๋อ นี่ไงทางลง อ๋อ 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 คือเขาให้เราขุดมาจากตรงนั้น มันจะมีน้ำไหลออกมา โอเค โอ้ เพิ่งรู้นะเนี่ย อ้าวโอเคครับตรงกลางนั้นโอ้ไงไง โอเคไป เผชิญหน้ากับเขาตรงๆเลยลูกผู้ชายดี อ่ามาหันหลังให้กูจ้ามาหันหลังให้กูกูก็เตะตีกูก็ต่อยมึงเหมือนเดิม ชิวมึงให้ได้มาแน่ มาแน่ มาแน่นี่แน่นี่แน่อ้าวไม่ตาย น้อยจึ๊บโดดจบอ่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย game over you are dead มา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 ไม่นับไปนับไปนับไปนับมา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 ไม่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  โอ้โหโดดไปอย่างเท่สี่โมงครึ่งแล้ว โอ้ไปตกหลุม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย ไอ้บ้า แม่งโดดไปจะไปคิวเขาอย่างดี ลงหลุมเฉย สร้างแมปที่แบบโคตรเสียวนะครับ เอาอยู่ดีก็ออกจากเกมเหลืออยู่สิบเหลืออยู่เก้าคนแล้วหรือเปล่า เออ ตั้งมันกันโอ้คนสร้างแมปนี่ก็ไม่ลำบากหรอกครับ โคตรจะเวียนหัวนะฮะผมเล่นนี่ผมยังจะอ้วกเลยนะครับผม แล้ววิดีโอมันแหลกอย่างเงี้ยคนดูเขาจะไม่ อืม กระโดดจิ้วแบบเออโดดเอาก็ได้ปะ โดดเอาโดดเอาน่าจะไม่เวียนหัวนะครับแฟ้วแบบ แมวโดดโดดโดด ภาคอะไรกูปะเนี่ย ปง เอาจริงๆนะไมครับเป็นคนที่สูง ตัวละครไมครับไม่ใช่ตัวละครที่สูงนะมันสูงแค่สองบล็อก กว้างหนึ่งบล็อก โอ้ย ร้อนเกิน เกาะโซ่ให้กูขอบคุณครับ อืมอืมเกาะมาเกมมันอยู่ไหน ตอนนี้กูขอขุดเอาไม้ก่อน เอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน เอา ตกโลกตายมา แล้วหกคน เอาเข้าไปครับอย่างนี้ก็ได้เนาะ เออเงี้ยว ลงไปข้างล่างเลยดีไหม เหลือเก้านาทีจบเกม อ่าได้ดาบเหล็กมาแล้วดาบทองไปเอา กางเกงเหล็กมา โอเค นี่ ใส่ใส่โอเค มีเกาะไหมเนี่ยเออหมอกเก็บไปเดี๋ยวของเต็ม เผื่อได้ของดีๆเดี๋ยวเผื่อดับได้ของดีๆมันจะเต็ม โอเค อ่าเอาตะโตน เอาตะโตนแอค ขุดอะไรไม่ได้เออช่างมันละกันขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน เอ๊ะไม่มีใครตามเรามาใช่ไหม เอ๊ะแล้วเราจะไปเกาะกลางยังไงครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอ๋อไม่มีทางนั้นอยู่ แสดงว่าของเราก็จะมีเหมือนกันไม่มีทางตรงนั้นแสดงว่าของเราจะมีมีอ๋อยังไง เอาทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้คือทางที่เราสามารถ ที่เขาแบบเป็นทางที่ใกล้ที่สุดที่เขาสร้างไว้ให้เราไปเกาะกลาง เงียบ โอเคเอา stone โบ stone ไป ต่อชวิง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  เออโอเคตรงแล้วต่อไปเลยเงียบ อีกแปดนาทีครับโอ้จะทันไหมเนี่ย เหลือ player อีกประมาณหก ถ้าไม่นับผมก็เลยประมาณห้าหกคนนะครับคิดว่าถ้านับไม่ผิดนะเอาเปลืองบล็อกชิบหาย เออเอาเอา stone มาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่โอเค ไม่มีใครตามมาใช่ไหมโอเคทางสะดวก วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ระวังระวังนะครับ เซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างจะหวาดเสียวนิดนึงนะครับผมรถไฟเหาะเรียกพี่เลยฮะแบบนี้ <laughs> โอ้โหแบบนี้ก็นี่ก่อน อย่างอย่างอย่างนี้เอออย่างนี้นี้ ขึ้นไปก่อนโอเคเงียบ โดดขึ้นต่อบล็อกโอเคเอา เอ้ยจึ๊บเอาติดหัว เอาติดหัวหรือหัวติดเออ กดออกได้ไหมเอ้ยเร็ว เอ้าฆ่ากันแล้วครับเราอยู่ห้าคน หาเกมเจอกับอีกกี่นาทีโอ้ เออโดดโดดโดดขึ้นไม่ได้อ๋อ เงี้ยว เงี้ยว อ๋อเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นครับเขารอคิวเขาเขาเขาจะรอคิวผมหรือเปล่าตรงนั้นอะ เสียววะเนี่ย เสียววะเนี่ยแบบโดดขึ้นไปเนาะโดนดาบตีทีนึงแบบมันก็ แต่มันก็ knockback ออกไปสองสามบล็อกเนาะผมก็ตกผมก็ตกตายแล้วอะ แต่บล็อกตรงนี้ได้ไหมเอาไม่ได้ชิบหาย บล็อกตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อีกโอ้ทำไมตรงนี้ก็ไม่ได้กูขึ้นได้ไงวะเนี่ยเอานี่ไง คือมีทางขึ้นนี่กูอยู่ไม่ไม่บอก โอเคกินกินกินอืมเข้ามุมแป๊บหนึ่งโอเค อืมว้าวโอ้โห กูว่าแล้วกูว่าแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ ไปทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็โอ้ยนี่ก็เสียวเหมือนเดิม ไม่เป็นไรกูมีบล็อกต่อนี่แน่ เงี้ยวเอา โอ้โหกูเสียบล็อกไปหกบล็อกโอ้ กูเสียบล็อกไปโคตรเยอะกูต่อทำไมวะเนี่ยกูต่อทั้งนั้นบล็อกเดียวก็ได้แล้ว ว่าแล้วแบบนี้รถไฟเหาะเรียกพี่จริงด้วยครับ ใช่ครับสกายวอลนี่ map SkyWars นี่มันขึ้นชื่อเรื่องความหวาดเสียววันตอนไหนไว้ตก โอ้ยดีนะมีกระจกอยู่ เงี้ยวเงี้ยวเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดับเพชรดับเพชรดับเพชร เอาเงียบฉี่เอาไปไหน เอาขึ้นไปนั้นนะครับเอาเขาไม่ฆ่าเราครับโอ้โคตรใจดีเย่ ไม่ฆ่าเรา โอเคโอ้ double kill โอ้ double kill เออสวัสดีครับผมขอดอกของนะครับ <laughs> เออ double kill เลยอยู่สี่คนไอ้บ้า อ๋อทำไมเขาไม่ฆ่าเราวะ เขาหาเราอยู่แน่เลยครับ แต่เอ๋ แต่เอ๋ เออเออสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมได้เกาะเหล็กเพราะคุณเลยจะมาโอ้ เฮ้ยธนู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  <laughs> จะพลาดตายเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 อย่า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  อย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดีไม่งาม โอ้มีธนูมีธนูเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอา โอ้ยกูเอาธนูไม่ทันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 อย่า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 โอ้ย <laughs> ตกไปในน้ำก็ไม่ได้แล้วไง เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เวลาเปิดกล่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 อย่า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  อย่านะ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 มีดาบนะมีดาบนะฟาดหน้านะฟาดหน้านะ ฟาดหน้านะโอ้ยตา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 ยน้อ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 ยนี่แน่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 เกาะกูหนากว่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายไปเฮเชอได้ของเพียบเลย เออเอาเข้าไปนะครับ อย่างนี้ก็ได้แหละครับเดี๋ยวนะหลบมุมแป๊บหนึ่งโอเค นี่เกาะโคตรเต็มยศ <laughs> เห็นนะเลยเมื่อกี้ได้ดาบเพชรอยู่นี่ไง เอ้ยกินเนื้อโอเคครับ ว้าวเสร็จกูแน่ นี่แน่โคตรเต็มยศโอ้โห โอ้โหโคตรเต็มยศเลยนะครับ อ่า อาโมจินเยลได้กี่คนเลขสามคน เหลืออีกสองคนครับผู้ชมยังไม่ได้ผมต้องฆ่านะครับ ยังไงจุดนั้นไงจะฆ่ากันเองใช่ไหมโอเค โอ้เลขสามนาทีครึ่งเร็วๆเราว่าเราไปแจมด้วยดีกว่าครับโอเคโอเคเฮ้ยตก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  แต่ว่าตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้อีกตรงนั้นได้ไหมโอ้ต่อตรงนั้นได้เอาทำไมต่อตรงนี้ไม่ได้เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  เฮ้ย เฮ้ยเร็วๆเอา เอาไอ้นั่นมันตกโลกตายชิบหาย เราอยู่สองคนแล้วครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไปดูของแป๊บนึงนะเฮ้ยอ๋อนั่นมันคิวไม่ท่านมาออกเกม มันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ตกโลกมันออกเกมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยจะสู้กันเหรอจะสู้กันเหรอเกาะทองอ่ะไอ้หนูไอ้หนูเกาะกูเตรียมยศมึงสู้ไม่ได้หรอกนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เอาเหรอนี่แน่นี่แน่อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่อืมโอเค อ่ะ แค่นี้แหละครับผมชนะแล้วนะฮะอืม อ๋อ ไงล่ะไงล่ะ อืมเกาะก็เต็มยศนะครับอืมมีดาบเพชรมีอะไรอย่างนี้ตีเขายากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้กันละกันเนาะชนะเล่นสกายบอลสองตาก็พอแล้วนะครับตาต่อมันจะนาน สำหรับคลิปนี้ขอ channel ก็ตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ